และแล้ว สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ เลขที่ผมชอบก็คือเลขอะใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิพิมพ์ก็ว่าชนะสิชนะสิมารอเลยครับ เพื่ออะไรครับ เพื่ออวยพรให้ตัวเราเองนั้นเป็นเศรษฐีและอวยพรให้ตัวเราเองนั้นเฮ้เฮ้เฮ้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดหัวใจกดติดตามด้วย เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการมูเตลูเพื่อการเสริมดวงและตัวเลขเพื่อความโชคดีนั่นเองนะครับ เอาละครับ สิบหก พฤศจิกายนพรุ่งนี้แล้วนะครับ เลขที่ผมชอบก็คือ สามห้า สามแปด ห้าแปด หกสี่ หกแปด หกเก้า อีกครั้งนึงนะครับ เลขที่ผมชอบในครั้งนี้นะครับ ก็คือเลข สามห้า สามแปด ห้าแปด หกสี่ หกแปด หกเก้า ก็ลองกลับไปกลับมาดูนะครับ อ่า ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วนะครับ รับทราบแล้ว พิมพ์คำว่าโอเคใต้คอมเมนต์นี้นะครับ โอเค